ในสันติร่วมจิตใจเดียวเราก้าวเดินไปหาพระองค์ รักกลมเกลียวในพระเมตตาก้าวไปหา พระองค์
เราชุมนุมในรักของพระทรงธรรมเราผูกพันไว้ในศรัทธา ด้วยพระองค์โปรดชี้มันคาเดินหน้า ก้าวไปหา พระองค์
ยามเปรมปรีหรือมีทุกข์ล้นเราก้าวเดินไปหาพระองค์ ยามกังวลหรือมีความหวังก้าวไปหา พระองค์
เราชุมนุมในรักของพระทรงธรรม เราผูกพันไว้ในศรัทธา ด้วยพระองค์โปรดชี้มันคาเดินหน้า ก้าวไปหา พระองค์
บนเส้นทางผู้ศักดิ์สิทธิ์ใส เราก้าวเดินไปหาพระองค์ เลี้ยงดวงใจด้วยปังจิตนั้นก้าวไปหา พระองค์
เราชุมนุมในรักของพระทรงธรรมเราผูกพันไว้ในศรัทธา ด้วยพระองค์โปรดชี้มันคาเดินหน้าก้าวไปหา พระองค์
มิอับอายกลับกลายคดเคี้ยวเราก้าวเดินไปหาพระองค์ ใจเด็ดเดี่ยวด้วยรักเหลือล้นก้าวไปหา พระองค์
เราชุมนุมในรักของพระทรงธรรม เราผูกพันไว้ในศรัทธา ด้วยพระองค์โปรดชี้มันคาเดินหน้าก้าวไปหา พระองค์
ความรักขององค์พระเจ้า ข้าพเจ้า เฝ้าดูแล ด้วยความรักแท้ ยอมแม้ พลีชีพบูชา เพราะทรงรักเรา ให้เรา พ้นบาปโทสะ ยอมพลีชีวา นำวิญญาณรู้พ้น
คุณพ่อซิสเตอร์ พี่น้องสัตบุรุษและแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาชุมนุมกันเพื่อให้เกียรติเป็นพิเศษแด่นักบุญคลารา องค์อุปถัมภ์วัดปักหมูของเราแห่งนี้ ท่านเป็นผู้ที่ได้เจริญชีวิตตามจิตอารมณ์พระวรสาร ด้วยการปฏิบัติความยากจนอย่างเคร่งครัด และก็บำเพ็ญพรตภาวนาตามแบบอย่างของนักบุญฟรังซิสแห่งอาซิซี พระวรสารที่เราเพิ่งได้รับฟังในวันนี้ ช่วยเราให้เข้าใจความสำคัญ และความจำเป็น ของแนวทางในการดำเนินชีวิตของนักบุญคลาราได้เป็นอย่างดี ในพระวรสารในวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงนำเสนอพระองค์เอง ในฐานะเถาองุ่น ซึ่งมีเราแต่ละคนที่อยู่ที่นี่เป็นกิ่งก้าน พระองค์ทรงบอกว่า ส่วนที่ต้องเกิดดอกออกผล คือกิ่งก้าน แต่ถ้ากิ่งก้านใดไม่เกิดผล มันจะถูกตัดทิ้งเสียจากลำต้น เพราะว่า มันเพียงแค่ดูดน้ำเลี้ยงจากลำต้น แต่ไม่ยอมให้ผลอะไรเป็นการตอบแทนเลย เพราะคิดว่าคริสตชนของพวกเรา บางคนและอาจจะหลายคน มีลักษณะเป็นอย่างนั้น มาวัดทุกวันอาทิตย์เพื่อรับอาหารฝ่ายจิต ด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้า และก็รับศีลมหาสนิท หรืออาจจะมาวัดวันอาทิตย์เพราะว่าทำตามกฎข้อบังคับของพระศาสนาจักร ที่ต้องมาร่วม เพราะว่าถ้าไม่มาก็กลัวบาปกลัวตกนรก แต่เมื่อออกไปจากวัดแล้วก็ไม่ได้ให้อะไรเลย หรือว่าไม่ได้ทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ แก่กลุ่มคริสตชนที่พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งเลย และสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่า พระเยซูเจ้าบอกว่า แม้แต่กิ่งก้านใดที่เกิดผล ก็จะต้องถูกลิด นั่นก็หมายความว่าถูกตัดบางส่วน ออกไป หรือว่าถูกตกแต่งทำความสะอาดนั่นเอง เพื่อว่ามันจะแตกกิ่งใหม่แล้วก็เกิดผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะคิดว่า ชาวสวนผลไม้ หรือว่าคนที่ทำสวนกุหลาบเนี่ยดอกกุหลาบเนี่ย น่าที่จะคุ้นเคยกับกระบวนการนี้ดี และก็รู้ดีว่ากระบวนการนี้มีความสำคัญ และก็มีความจำเป็นต่อผลผลิตที่จะตามมาอย่างไร พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงอธิบายเพิ่มเติมต่อไปอีกว่า กระบวนการถูกลิดหรือทำความสะอาดนี้เกี่ยวข้องกับพระวาจาของพระองค์ด้วย พระองค์ทรงบอกว่าท่านทั้งหลาย ก็สะอาดอยู่แล้วเพราะวาจาที่เรากล่าว กับท่าน เพื่อว่าตัวเราจะเกิดผลเพิ่มขึ้นอีกเนี่ย เราต้องถูกลิด ด้วยการหลีกเลี่ยง หรือว่าตัดสลัดค่านิยม ที่ตรงกันข้ามกับค่านิยมของพระวรสาร และก็ในเวลาเดียวกันเราต้องดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพระวาจาหรือว่าคำสั่งสอนของพระเยซูเจ้า แน่นอนกระบวนการนี้ยังเกี่ยวข้องกับการบำเพ็ญพรตภาวนา การปฏิเสธตนเอง การควบคุมความปรารถนาตามธรรมชาติของตนเองด้วย เพราะคิดว่านักบุญคลารา ผู้ซึ่งเรามาให้เกียรติท่านเป็นพิเศษในวันนี้ ได้ผ่านกระบวนการถูกลิด หรือว่าทำให้สะอาดดังกล่าวนี้ อย่างไร้ข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น การตัดสลายชีวิตที่หรูหราฝ่ายโลก และก็การหันหลังให้กับสังคม ที่เต็มไปด้วย ค่านิยมที่สวนทางกับค่านิยมของพระวรสารของท่าน และก็เข้ามาปฏิบัติความยากจน และก็บำเพ็ญพรตภาวนาอย่างเคร่งครัดในอาราม เพราะคิดว่าเป็นสิ่งยืนเป็นสิ่ง ยืนยันที่ชัดเจนในเรื่องนี้ และก็ในปัจจุบันนี้มีผู้คนมากมายทั่วโลก ที่ได้เจริญชีวิตตามรอยของท่าน รวมทั้งซิสเตอร์ ทุกคนในอารามคาริสกาปูชินที่อุดรของพวกเราด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลที่เพิ่มขึ้น จากกระบวนการถูกลิดหรือว่าทำให้สะอาดของท่านเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการเป็นกิ่งก้านที่เกิดดอกออกผลเนี่ย เราแต่ละคนต้องพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการถูกลิดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม เราต้องเข้าใจด้วยเช่นเดียวกันว่าการเกิดผลนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนตัวของพวกเราเองแต่ละคนโดยลำพัง แต่ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของเรากับพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ซึ่งเป็นบ่อกเกิดของชีวิตของเราเป็นหลัก ในเรื่องนี้พระเยซูเจ้าทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนในพระวรสารในวันนี้ พระองค์บอกว่า กิ่งองุ่นเกิดผลด้วยตนเองไม่ได้ ถ้าไม่ติดอยู่กับเถาองุ่นฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ ถ้าไม่ดำรงอยู่ในเราฉันนั้น เพราะฉะนั้นผลผลิตใดๆก็ตาม ที่ออกมาจากตัวเราเนี่ย จึงเป็นเครื่องหมายแสดงให้เห็นว่า พระเยซูเจ้ากำลังทำงานในตัวเรา และก็กำลังทำงานผ่านทางตัวเราแต่ละคน แน่นอนผลผลิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือ ความรักที่เรามีต่อพระเจ้า และก็ต่อเพื่อนมนุษย์ของเรานั่นเอง พระเยซูเจ้าพระองค์เคยบอกว่า ถ้าท่านมีความรักต่อกัน ทุกคนจะรู้ว่า ท่านเป็นศิษย์ของเรา ถ้าเราแยกตัวเองของเราออกจากพระเยซูเจ้า เราก็คงไม่ต่างจากกิ่งที่หัก และก็ตกลงมาจากต้นไม้ มีแต่จะเหี่ยวแห้งไป พระองค์บอกว่ากิ่งก้านเหล่านั้นจะถูกเก็บทิ้งในไฟ และก็ถูกเผา การแยกตัวดังกล่าวก็ไม่ได้หมายความถึงเพียงแค่การอยู่ห่างจากพระองค์ฝ่ายกาย เท่านั้น แต่เป็นการปฏิเสธที่จะนำแนวทางหรือว่าคำสั่งสอนของพระองค์เนี่ย ของพระเยซูเจ้ามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของพวกเรา เป็นการปฏิเสธบ่อเกิดแห่งชีวิต ซึ่งมีแต่จะนำความตาย มาสู่พวกเราเท่านั้นเอง พี่น้องที่รักในโอกาสที่เรามา ร่วมฉลองวัดนักบุญคลารา บ้านปักหมูของพวกเรา ในปีนี้ ก็อยากจะให้เราแต่ละคน ได้พิจารณาไตร่ตรองเป็นพิเศษ ถึงความสัมพันธ์ของเราแต่ละคนกับพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งชีวิตของเราแต่ละคน เราต้องสำนึกอยู่เสมอว่า ชีวิตของเราแต่ละคน ไม่สามารถแยกออกจากพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นเราแต่ละคนต้องพยายาม อย่างสุดความสามารถที่จะดำรงอยู่ในพระองค์และก็เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ อย่าปล่อยให้สิ่งใด มาพรากเราจากพระองค์ได้ และก็เราก็ต้องหมั่นกระชับความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์ให้แน่นแฟ้นนับวันยิ่งมากขึ้น ด้วยการมาร่วมพิธีมิสซา ด้วยการฟังพระวาจาของพระองค์ ด้วยการรับศีลมหาสนิท ศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งความรัก และก็ขอให้ชีวิตทั้งครบ และก็จิตอารมณ์ของนักบุญคลารา องค์อุปถัมภ์วัดแห่งนี้ เป็นแบบอย่าง และก็แนวทางในการดำเนินชีวิตสำหรับเราทุกคน ที่ยังต้อง ดำเนินต้องเดินทาง อยู่บนโลกนี้ต่อไป ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน
ขอรักพระองค์ดำรงชีวิต ทุกๆนาที ทวีสัญญาโอองค์พระคริสต์ลูกขอ อุทิศ ดวงจิต ชีวิต สนิท พระทัย โปรดทรงพิทักษ์ รักษาดวงใจ ให้พ้นราคีไม่มีมนมอง ดุจดังสายทานสว่างเรืองรองดังแสงดาวส่องในท้องนภาขอรักพระองค์ขอรักพระองค์ขอรักพระองค์ ตลอดกาล